เป๊ปแอนเพ
อะไรวะนะ
เดี๋ยว EP 2อะมันอยู่สไปเดอร์ปอ
ขอหนึ่งบทเพลงครับ
หนึ่งบทเพลงนะ
แค่มอง
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว หูกู
peppermintfield inhaler หอมสดชื่น aromatic แก้วิงเวียนศีรษะและแก้คัดจมูก
เอา
บอกว่าวันนี้มันเจอพี่แมทด้วยบอกว่ามันคุยกับพี่แมทพี่แมทเดินเข้ามาหาในห้อง
เฮ้ย
มันบอกว่าพี่แมทบอกว่าพี่แมทเดินเข้ามาถามว่าทำไมมันยังไม่นอนไอ้บอกมันเจอละ
เจอแล้ว
มันเจอพี่แมทแบบถอดจิต
แล้วมันคุยด้วยเหรอ
เป๊ปแอนเพ
เดี๋ยว EP 2อะมันอยู่สไปเดอร์ปอ
มันเหรอพี่
มันอยู่กูขยี้ยับอะ หายไปไหนมาเรา2 EP หายไปไหนมา
ไปทำธุระมากลับมาแล้ว EP นี้เดี๋ยวหนูมาดำเนินรายการเองสวัสดีครับกลับมาแล้วครับก็วันนี้เราเจอ PSG แล้วก็อู้เย่พี่ปอความพร้อมเท่าไหร่เต็มร้อย
ศูนย์ ง่วงมาก
พี่ปอรู้ว่าออกบ่าย 3:30พี่ปอตื่นบ่าย 3
โคตรอ้วน
อะไรนะใครอ้วนพี่เหรอ
อ้วนจัดกูเนี่ย
ใครอ้วนที่สุดใน Talon
เอ้ยอย่าบอกว่าทีมงาน
ฮะ
โปโปไง
อะไรโปโปสักอย่างไออะไรโป
ดูกันอยู่
100 โล
มีการสัมภาษณ์หน่อยใครอ้วนที่สุดใน Talon พี่ปอ
ขอหนึ่งบทเพลงครับ
หนึ่งบทเพลงนะ
แค่มอง
โอเค
สำเนียงได้พี่ป้อมโตแม่งหนึ่งชิ้น
พี่อยู่ top 3นะ
ไอ้ปอมันจัดแรงให้
เฮ้ยทีมงานคนที่2คือใคร
พี่หนึ่ง
เฮ้ย
หรือว่าพี่
จริงๆพี่
งานพี่วิก2พี่หนึ่ง3
แล้วใครหนึ่ง
พี่แมท
พี่แมทเขากำลังลดอยู่
ก็ตอนนี้หนึ่งไงตอนนี้หนึ่งไงกำลังลดอยู่ก็ ลดได้ตอนนี้หนึ่ง
เอาไป
กล้องมันมองหน้าผม หาเรื่องมันไหน คนนี้มันธรรมดาเข้าเองได้ มึงเชื่อกูดีกูพูดความจริง100% ไม่เชื่อผมแล้วเดี๋ยวนี้ผมแบบแกล้งมันเยอะ เป็นคนที่แบบไม่แบบเชื่อใจใครแล้วอะคือแคมป์ Talon แม่งไอ้บูมมันมาด้วยความที่แบบตอนมันมาถึงแคมป์อะมันแบบมันมาครั้งแรกอะมันแบบเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่หามาเขาเรียกอะไรว่าแบบใฝ่เรียนรู้อะมันถามหมดทุกคนนู้นคนนี้เดี๋ยวแล้วไอโอไอป๊อตผมเนี่ยก็ไม่เคยพูดความจริงกับมันเลยมันก็เลยตอนนี้คือแบบ หม่นอะหม่นเหมือนกับแบบมันจะมีความมืดลงมา
ว่าถามอะไรแล้วตอบปั่น
เห็นว่ามันเปลี่ยนเป็นยังไงไปแล้วอะมันเปลี่ยนไปใน2 เดือนอะ
เอาเขาดีไซน์เองไงแตะแปะแปะแปะเยี่ยม
มันคือของรีไซเคิลทั้งหมดเลยนะ
ไปรุ่นเมกา เด็ดเมกาบางหน้า
ปอพี่ลีบอกว่าเห็นพี่แมทเหรอเมื่อคืน แม่ขึ้น
ละเมอคุยละเมอตื่นมาคุยกับพี่แม็กแต่ประเด็นคือพี่แม็กไม่อยู่แคมป์
ไม่ ผมมาล็อกประตูอยู่เอ้ยดิพี่แพทก็เดินเข้ามา
ทะลุประตูเหรอ
แล้วบอกไอ้ปอทำไมมือถึงไม่นอน แล้วบอกว่าพรุ่งนี้มีแข่งนะ
นี่ หอม
ไม่ได้กินอะไรเลย ไม่ได้กินอะไรเลยตอนนี้
ช่วย
เฮ้ยพี่ยกดัมเบล ช่วงนี้ฟิตจัดเนี่ย
peppermint เป็นได้ทุกอย่าง peppermint เป็นได้ทุกอย่าง
ใส่แว่นโกโจเลย
ใส่แว่นเอาให้ครบ
พี่ครับพี่จำได้
ไม่ได้
ผมยังจำเลย
จำไม่ได้ ไม่เอาวันหมด
มันยากกันอะไรไอ้ช่วงแรกโคตรจำไม่ได้เลย
ใช่แล้วอยากรู้ว่าเต้นยังไง ไปดูเบคอีเลสครับ
เย้
เต้นให้ดูแล้วครับ
แต่ก่อนไม่มีนะตรงเต้น
เบคอีเลสเขาเต้นให้ดูแล้วครับน้องๆ
เอามาเปิดดิ
ไม่ต้องขยับครับโดนหัวบัง
พี่ดีมันสุด
เอาเวลาเล่น TikTok ไปซ้อม ผมเรียนในบอร์ด
แล้วมึงอ่ะซ้อมไหมไม่เล่น TikTok ก็ไม่ซ้อมเหมือนกันเลยมึงไง
พี่โอมหน้าไม่เลียวเลย
วันเลย เฮ้ย ดี
หน้าคนเหมือนเลย
วันที่ดูร้ายจุดมา
บูเลยวะ
ไปด้วยกัน
ตรงนั้นแม่ง
โอ้ยบอลโอ้โหไอ้ดูยังไงพี่บิ๊กดู ไอ้เหมือนเลย ดูดิ
อันนี้แก้มทำไมมันออกมาเป็นแซนด์วิชเลย
โดนดึงไง
เชี่ยเขาเป็นหนอนเหรอ เอ้ยแล้วใครเขียนอ้วนป้อม
ไหน
ไป
พอได้
ถ่ายครับถ่ายครับถ่ายครับถ่ายไว้ครับ
ให้ตลอดแล้ว
เดี๋ยวผมให้ลบ3 GD
เย้
ลบ3 GD
ฮะ
ลบ3 GD
ใครลบ
พี่
เอาเลยไม่ตอนนี้ก็ลบอยู่แล้ว จะให้กูลบอีกเหรอ
ขอหน่อย
ขอขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวผมไปรับเลยครับ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครเลเซอร์อะไรวะ
แล้วใครจะรอแล้ว
ช่วยด้วย
ใครเลเซอร์ผิว
ไม่ไหวแล้ว
ช่วยด้วย
หูกู
อะไรวะเนี่ย
ยใครทำอะไรอ่ะ จะรู้ไหมเล่า
โปกับลุคใหม่ยังไม่ได้ถ่ายคนน่าจะเห็นกันแล้ว
เห็นแล้ว
แล้วถ้าแพ้อีกอ่ะก็โกนอีก
ได้โกนอีกโกนหมดเลย โกนหมดเลยรอบนี้แพ้อีกก็แย่แล้ว
ถ้าวันไหนแพ้แล้วเห็นว่ามันหน้ามันไม่มีอะไรหายไปนี่คือต้องถกกางเกงนะ
เฮ้ย
โกนข้างล่างแทน
ไม่
หน้าแข้ง
ขนหน้าแข้งไง
ขนหน้าแข้ง
ไปด้วยกันไหม
เดินที่ดูไรจบเอ้าหูฟังกูหาย
ไอ้ปอพูดดิ
ผมปรับแสงที่องหน่อยดิ
พี่บิ๊กรับ
พี่ไม่สงสารผมเลยเหรอวะ
ลองเล่นมุกดูแล้ว
ร้อนหาย
ได้ช็อตแล้ว
มืออีกมือนึงก็
ได้ช็อตวะได้ช็อตวะ
เอ้าร้อนหาย
มืออีกมือนึงก็
เดี๋ยวอีกรอบนึงอีกรอบนึงไม่ถ่ายมา
ไปด้วยกันไหม
อยู่นี่อยู่นี่
ไปด้วยกัน
ร้องเพลงด้วยเหรอ
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไหม
ไม่อะ
เออไม่ไปแล้ว
ไปด้วยกัน
Peppermintfield Inhaler หอมสดชื่น aromatic แก้วิงเวียนศีรษะและแก้คัดจมูก อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ
เอามาคู่กันครับ
ตรงกลาง5คนฟิกปาดใส่แปะมาตรงนี้ครับฟอร์เรโนเอ็นทีซี
เฮ้ยเดี๋ยวโดด
ด้วยรัสซอมทูสตัน3ด้วยครับ pogpog ครับแล้วดับก่อนเลยครับเฟรดเพลแล้วล่วงตามไปครับถูกแอร์ครับได้มา2ครับไฟนี้
เอาหนักแล้วโดดตามมาเหมือนจะโดดออกไม่ได้มาถ้าจับแทงตรงนี้บอกเลยว่าดีฟอลก็แลกชีวิตตัวเองเหมือนกันแลกกันไปตรงนี้นะ support ที่ไม่มีทั้งคู่แต่ว่าตรงนี้โดดมาเป็นเซนออฟสมิธมีไกชิกมารามากับ NTNC แต่ว่ายืนแผงหน้ามาก่อเกิด 2-3 คนการเส้นกำลังจะตายแล้วรำไหลเรียกมาตรงนี้รำอยู่แต่ก็รำไม่ไหวอยู่ดีตายไปถึง4คนเหลือ3แล้วตูมตรงนี้เรียบร้อยครับสกาย
ท้ายของทีม PG และแน่นอนเกมนี้เขียนเลข1ไว้ด้านซ้ายให้กับพวกเขาขึ้น
เข้าแล้ววนนะฮะหมุนกลับมาตรงนี้
ยังไม่หยุดแน่นอนครับปากลัดคาชิวาเทนรอบ2ครับ pogpog และไล่ไปตรงนี้แล้วตบหลังตันสนั่นครับใส่มาแล้วลำจะเต็มน่าจะยืนไม่อยู่แล้วครับแฮร์รี่ควีนครับล่วงลงไปตรงกลางและด้านมาด้านซ้ายแล้วยังเหลืออยู่ของริงนะคอนจาก pogpog เหลือหลับไป2และจะเอาตัวที่3ครับไอ้หนุ่มนี่มันเอาเยอะเกินไปแล้วพยายามจะเลื้อยมาแต่เทรดไล่มา2กดคิสซิ่งหลังและบีบเข้าไปตรงนี้ยังเก็บไม่ได้แต่ว่าด้านหลังครับ Deboom โดนแอสเสียบเข้าให้ด้วยแสนนันชูริเอนครับและตบ3เข้าไปครับ pogpog พยายามจะไล่แต่ลำตรงนี้ไม่มีแสงรอบที่2ครับและเป็นแสงสุดท้ายครับแล้วหลับมางานเข้าแล้วครับ Talon พีจีบีบมาเกี่ยวใส่ทีซีกดล็อกชิวลั่นมาตรงนี้แกรสเก็บเอ็นทีซีได้และด้านซ้ายคนก็สืบราวบาสุก้าจากสกายปิดไอ้ประตูลงไปสิ
เฮ้ย
เอระยัดเลยครับล็อกคิวลั่นมารอบที่2แล้วตบพยายามเจ้าให้ล้มครับแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดได้หรือเปล่าแล้วตกมาตรงนี้แล้ว pogpog เจ็บเองไฮเลควินยังไม่ตายด้วยครับแล้วพยายามจะย้ำอยู่แล้วหยิบเข้ามาตรงนี้ Ipodpro ครับสาดเข้าไปได้ก่อเกิดของตัวแอลควินและด้านหลังมีแยกเป็น2ไฟสกายยิงไอโปล่วงหลับไปไม่ดีซีเกี่ยว
ตายครับ
ได้ไม่เกี่ยวแล้ว pogpog ติดอยู่ท่ามกลางวงไฟ3ตัวนี้แต่ว่าเอ็นทีซีมาออฟเดอะฮันเตอร์นัก กากนักล่าตรงนี้ระเบิดตัวของสกายได้ด้วยครับ
ไอ้ทีซี
17 วิและตรงกลางรถถังหนึ่งคันตรงนั้นตีแอสตีแล้วไม่ย่อยๆนะครับ
ตะคิวมา
โมเลนโลมด้วย
โมเลนโลมนี่กลับไปนะ
มีแค่ยิงรัวกับถึกอะโมเลนโลมอะ
เอามาเดินเปิดแม่งไงก็ไหนๆก็ถึกแล้ว
ชนะได้กินไหม
กินอะไรจะกินอะไร
ตีน้อย
ตีน้อย
โมเลนเลยไหมเกมนี้โมเลนเลย ฉันสู้ก็แพ้
นั่นดูก็แพ้
เฮ้ย ซี
ก็พร้อมที่จะรับและเทรดด้วย
เจอใส่มายืนค้ำอยู่ตรงกลางแล้วดอกนี้หายเลยบอกตามมาร่วมแล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวเดียวโดนไปถึง2คนนะมีจอเล็กตรงนี้ขึ้นมายืนค้ำแบบตัววอยพอร์ทัลแล้วฟิกเกอร์ขึ้นมา Deboom โดดไปข้างหลังแอดยืนค้ำไปอยู่ตรงนี้เหมือนจะลึกขึ้นไปแล้วซอยฟรีซอยฟรียิงสวนขึ้นมาแล้วสตาร์ทไป3สำหรับตัวนี้ฟองน้ำ damage อยู่ไหนเลยสำหรับตัว pogpog แต่ว่าคีบเข้าบ้านคีบเข้าบ้านยังตีอยู่ฮะยังพอที่จะยื้อได้แต่ว่าพอ Deboom เข้ามาตีตรงนี้ยืนแบบ clean บอกเลยว่าไม่มีปัญหาแล้วอย่างมีคนเกิดมาแอสตีมาแต่ว่าไม่น่าจะกันได้หรือเปล่าฮะแต่ว่าไม่มีคนตีบ้านไม่มีคนตีบ้านนะ
กลับหลุม
กลับได้อยู่กลับได้อยู่ฮะโอ้โหไม่มีคนตีบ้านนะช็อตเมื่อกี้คือเฮ้ยฟิกมาฟิกมาโอ้โหโซโร่ไปได้ฮะ
ป๊อก
ป๊อกเข้าสวยแต่ว่าแข็งตรงนี้ยื้อรอมีคนโดดใส่ Deboom แต่ว่าฟิกตรงนี้หลบมาหยานถึงจากด้านหลังแต่ว่าหยานคนเดียวหยานคนเดียว 5-1 5-1 ตรงนี้ไม่ไหวอยู่ดีฮะหลบมาก่อนนะได้มาแล้วชีวิตตรงนี้แล้ว carry อย่างตัวของสกายยิงต้องฟิกเกอร์หลบมาแปะได้สวยแต่ว่าคีบเข้าบ้านคีบเข้าบ้านคีบเข้าบ้าน
สักทีครับนี่ฮะสำหรับ Deboom เนี่ยครับ ไปท้ายโดนหยานล้วง
ได้ด้วยในซีรีส์นี้ฮะ MVP of the game
เกมที่4ครับ ยังก็กล้ากลัวอยู่ด้านขวาอัดใส่ NTNz ตรงนี้ชุดเดียวหลับไหมฟิกเกอร์ฟิเมตออกได้ทันและ NTC รอดอีกแล้วด้วยโซโดจัดเข้าไปแอนหลับเหมือนเดิมกับภาพซ้ำแล้วคุณไอบิดปัดไปแต่ยัง cancel skill ultimate ของ Deboom ได้อยู่แต่ตรงนี้ไม่บูมโดนแอนล้วงเข้าไปแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วคุณไอบิดมาแล้วปัดได้แอดก่อนด้วยทอร์นาโดยัดต่อจาก pogpog ครับกดแข็งมาแล้วฟิกไถไม่ถึงครับตัวของแอนควีนตามแอดไปแล้วน่าจะมีคนตามไปต่อคือตัวอย่างสกายครับล้ม3เหลือแค่2ครับนาคอนจันเมตปัดมาตรงนี้พยายามจะเอาโรยัดจัดเต็มแหวนการกันจะเข้ามาครับตัวใส่พยายามจะเคลียร์แต่ไม่ไหวแล้วและแน่นอนสำหรับซีรีส์นี้ครับ5 เกมครับ Talon ตี
ด้วยกันก็
Deboom ด้วย
ตีเสมอกลับมาเป็น2-2อย่างเท่เมื่อกี้โยน
หนวดด้วย
โยนพัดมานะคำว่าตอนแรกอะได้ยินอะได้ยินว่าอะไรสักอย่าง
ดีดู ไม่พอ
damage ตรงนี้ไม่พอแต่ว่าแลกไปด้วยชีวิตของเพื่อนนะครับ
ไม่ขำครับเมื่อกี้ไม่คลิก
ขี้หรือเปล่า
ยังไง
ขี้หรือเปล่าหวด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 แล้วมันหวดแรงเหลือเกินมันตีแรงเหลือเกินนะโอ้โหแล้วกดแข็งตรงนี้หลบสวยฮะกับจังหวะของ NTC แล้วตรงนี้จะวิ่งรอดยังไงดี ultimate ตรงนี้ทิ้งไว้และอันนี้เผาร้อนร้อนแรงแต่ว่าแลกด้วยตำแหน่งตัวเองที่เสียไปกดแข็งตรงนี้แล้วปาดดีฟองขอปาดคนนี้แทนแล้วกันแล้วตรงนี้จะจับใครดีแล้วล็อกจับมาได้ฮะนี่แล้วปาดไปตรงนี้หายเลยชื่นที่มาทันก็จริงแต่ว่า damage ที่จะต่อเหมือนจะไม่มีเท่าไหร่แล้วฟิกเกอร์ตรงนี้หลบมาต่อ damage กับตรงนี้แล้ว Deboom ยิงฟรีบอกเลยว่าคีฟเนี่ยมันเป็นแค่ตัวแปรแต่ว่าเน้นที่คนก่อน จะเล่นจะฝืนจะฝืนจะฝืนจริงหรือเปล่า แล้วโดดไปตรงนี้ Deboom ต้องถอยกลับมาแล้วไม่เจออะไรดีฟอกคาร์ไฟมาก่อนแล้วกลายเป็นว่าตัวของแอสต้องเสียชีวิตลงไปจับเข้าไปดีฟอกรอแค่จังหวะแล้วกดล้างให้ NTNz ตรงนี้แล้วปีศาจปอเข้ามาจากด้านไหนไม่รู้แล้วเข้ามาล้วงที่ต่อนี้ใครจะเตะรำมาแต่ว่ายังไม่มีใครตายได้แค่รำวงเท่านั้นเองแกก็จะมาแลกเล่นก็แลกเกมไปอยู่ในจังหวะ
5คนนะประกอบร่างกันมาและน่าจะมาและสำหรับ MVP แรกของเขาปีศาจปอ โอ้โหไม่เผยหน้านะมาแล้ว ตามล่า ว่าเม็ดส้มเก่าเม็ดส้ม
กันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยหลังเกม In the Jungle กับไบโตครับยังไงเริ่มแนะนำตัวได้เลยครับ
ครับ Deboom จาก Talon นะครับ
ครับ
ครับ difoxm จาก Talon ครับผม support
เริ่มต้นเนี่ยต้องถามความรู้สึกคุณก่อนเลย เพราะวันนี้คือวันที่มีเหตุการณ์พลิกไปพลิกมาเยอะมาก เขาเกือบจะชนะ 3-0 อยู่แล้ว แต่ว่าเราพลิกกลับมา reverse sweep ได้เนี่ยความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงครับทั้งสองคน
ก็รู้สึกดีใจครับ
ครับผมฝั่งน้องโอมอะ
ก็โอเคครับถือว่าเป็นไปตามแผนครับผม
ครับอ๋อเป็นไปตามแผนด้วย 2 เกมแรกเนี่ยเกิดอะไรขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมที่2เนี่ยมันมีจุดผิดพลาดตรงไหนไหมที่กับเกมที่เหมือนจะอยู่ในมือเราแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยไปพลาดท้ายเกม2ไฟ
ก็ใจร้อนนะครับ ก็เลยแบบพลาดแล้วก็เลยแพ้ครับ
ครับ
ก็ใจร้อนด้วยแล้วก็
อย่าบอกว่าพลาดแล้วก็เลยแพ้นะ
ก็ถือว่าตามแผนครับเพราะว่าซ้อมทีมอาทิตย์ที่ผ่านมาแพ้2เกมแรกตลอดเลยครับ
ครับอ๋อแสดงว่าพวกคุณเนี่ยแพ้ 2 เกมแรกมาตลอด
ตามแผนครับ
แล้วก็ในแมตช์นี้ก็พลิกกลับมาได้จุดเปลี่ยนของการพลิกกลับมาในเกมที่ 3 คืออะไร ที่เราแบบพลิกกลับมาชนะได้ในเกมที่3
ก็แบบว่าเล่นกันแบบว่าแบบใจเย็นกันมากกว่าเดิมใจเย็นกันขึ้นนะครับก็เลยแบบกลับมาชนะได้ครับไม่ใจร้อนครับ
แสดงว่าสอบเกมแรกนี่มีใจร้อนบ้างนิดหน่อย
ใช่ครับ
ครับผมฝั่งกัปตันล่ะน้องโอมเกม 3 นี่เกิดอะไรขึ้น
ก็นิดนึงครับปีศาจออกจากร่างไอปอครับ
ครับ
กลายเป็นลูกเด็ก
อ๋อคือ 2 เกมแรกเนี่ยคุณปอเขาเป็นปีศาจปอ
ไม่2เกมแรกเป็นลูกเด็กปีศาจเพิ่งจะเข้าเกม3
ปีศาจเพิ่งจะมาในเกมที่ 3 แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญแต่ว่าณตอนนี้นี่คุณปอน่าจะยังไม่ได้ MVP เลยนะ
ได้แล้วครับ
ได้เกมท้าย
ปลดล็อกแล้ว
น่าเอามันมาสัมภาษณ์เหมือนกันนะ
ปลดล็อกแล้วครับ
ความจริงนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ผ่านพ้นไปแล้วก็ยากสำหรับทุกๆทีมจริงๆในวันพรุ่งนี้ล่ะที่คุณจะเจอกับไฮด้าเตรียมตัวมาพร้อมหรือยังแล้วก็มีความพร้อมอะไรจะบอกแฟนๆบ้างไหม
ก็เตรียมตัวมาพร้อมแล้วครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากเชียร์พรุ่งนี้แล้วนะครับ
คุณโอมเตรียมตัวพร้อมในแง่ไหน
ครับก็น่าจะตามแผนครับโดนก่อน2เกม
ก็คือพรุ่งนี้ถ้าเกิดโดน2เกมก็ไม่ต้องหวั่นใจไป
ก็ไม่อยากโดนครับจะพยายามไม่แตกครับผม
ครับผมแต่ถ้าเกิดถามแฟนๆเนี่ยเขาน่าจะไม่อยากให้แพ้
ครับ
ต่อได้เลย
รอติดตามชมวันพรุ่งนี้ครับผมจะพยายามไม่เสีย2เกมเลย
ครับผมอ่ะเริ่มต้นเนี่ยก็ไปทีละ step ก่อนตัว Talon เนี่ยจะไม่เสีย2เกมแรกก่อนยังไงก็ฝากแฟนๆช่วยกันเชียร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมไบโตแล้วก็นักแข่ง Talon ต้องขอบคุณมากๆครับที่มารับชมกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ร
อล็อกตัวหน้าได้นะเว้ย
5 วิ
เล่นไม่ได้แรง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 
บอลมีไกลมีไกลมันพอเบลพอถอยเอาของ
ให้นะ
ให้ได้
หมดนะหมดนะ
เคลียร์นะเคลียร์ไม่โตขำเลยว่ะ ไม่มีอะไรเลย
MVP
เกือบโดน
ครับดีบักกับ Deboom ครับ
ยอด
ไปกลับไปคุยกันก่อน
ดวง RoV ยังอยากให้มันแข่งเว้ยยังไม่อยากให้เลิกเว้ย เต็มซีรีส์
โคตรเหนื่อย
ซีซั่นนี้
เขาก็เหนียวไงเขาก็เล่นดีทีมเราก็เล่นพลาด
พลาดเยอะอยู่
เยอะอยู่
ต้องพกต้องใช้
ลืมพกเข้าไปดูดดื่มดม
ถือว่าเอาใจสปอนเซอร์
ให้ได้ใช้กันหน่อยอันเนี้ย
เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับกลับบ้านไปหลับดีกว่า
เฮ้ยนาคอร์เว้ย
ได้ไหม30ครับ
นาคอร์เว้ย
ต่อร้อยเล่นดีจริงเล่นดีจริงพี่บอกให้หยิบตั้งนานเลย
คุณตีโต๊ะเลยปะเนี่ยพอหยิบมา
โอ้โหเดี๋ยวดู react เลยตั้งแต่ตอนด้ามานี่เราอะตั้งแต่ด้ามาผมไม่ออกตรงหน้าแต่ผมว่าผมเอียงไปว่ะเมื่อกี้พี่ข้างในเขาบอกว่าเอ็งภาคเอียงไปนะ
ลุ้นไงมันลุ้นไง
นาคอสไงนาคอสไงไม่รู้ผมก็ว่าผมยืนตรงอะไรอะ
วันนี้ภาคเอียงเหรอวันนี้ภาคเอียง
ไม่เอียงไม่เอียงนั่งโตตรงเลยวันนี้ไม่กรี๊ดไม่อันนี้อู้ไปดอกหนึ่งอู้กรี๊ดแรงชิบหายเลยทำไมไอ้งัดสองในป้อมมันแรงวะ
อะไรพี่
มันไม่ดับแดงใช่ไหมที่มันงัดสองในป้อมปังนี่มันจะตายเลยเนี่ย
ปุ๊บแล้วก็
โคตรเร็วอ่ะนึกว่าเดอะฟ้า
เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบ
ขอโทษขอโทษโอ้โห
มันเขาจับกันอย่างนี้เขาปกอะเขาจับกันอย่างนี้
อย่าพูดคำหยาบ
สมแล้วที่พี่สอนมากับมือ
เฮ้ย
ใช่ไหมเนี่ย
แต่ภาคหลายเกมเหนื่อยเนาะ
เอาอีกแล้วไม่แล้ว
เสียใจป่ะกลับช้า
ไม่เป็นไรพี่ถ้าวันนี้ได้อยู่
เอาไรท่าที่เดินเข้ามาพี่บังไอ้สวัสดีครับพี่หูเสียดายนะผมนึกว่าจบ3เกมแล้วเนี่ยทำผมอย่างนี้ทำหน้าใส่ผมอย่างนี้เลยใช่ไหม
คืออยากพากแป๊บเดียวไง3-0
มันอยากพาก3-0มันอยากรีบกลับบ้าน
ก็คือไม่เป็นไรทีมแพ้ชนะไม่เป็นไร
ใช่คือไปเอาตัวเองเป็นใหญ่ซะแล้วไงเดี๋ยวนี้ทีมเทอมอะไรโอ้โหไม่เอาแล้วความสำคัญ
ผมพูดอย่างนั้น
มันลืมหมดแล้วไอ้ที่ทำกันมาทั้งหมดอะ
ไม่ไงพูดไปไม่คิดว่าไบร์ทจะมาพูดให้เราฟังไง
ใช่คือไว้ใจผมผมก็อยากไว้ใจ
คนนี้มาก็ยิ่งน่ากลัวเขาไม่ใหญ่คนนี้มาน่ากลัวสุดเลยนะ
ฝากพี่แมทพิจารณาด้วยครับ
ก็ฝากพี่แมทไป
ใช่
ไปฝากไปถามในห้องส่งได้เลยเดินมาอย่างนี้เลยโอ้พี่ผมนึกว่าจบแล้วอยากกลับบ้านประโยคนี้เลย
พอเกม4พอผมชนะก็โอ้พี่ชนะแล้วอ่ะดูดิ
กูพูดตอน
พอเกมท้ายมานาคอสผมคุณนี่เอาเครดิตทุกอย่างเลยเหรอ
เคหมดอ่ะ
คือเริ่มรู้ตัวแล้วไงตอนที่แบบผ่านเกม3เกม4ยังบ่นอยู่ว่าโอ้เล่นอะไรเนิ่นนานว่า4เกม พอเกม5ปุ๊บเริ่มรู้แล้วว่าทีมจะชนะต้องเอาใจแล้วนาคอสเล่นดีครับนาคอสเล่นดี
เอียงมาอีกคราวนี้
เอา
ถือว่ากล้องจับนาคอสเจอเลยเนี่ย ทุกไฟคือนาคอสตีบูอยู่ก็ยังจับอะไรเงี้ย
จับเลย
เพื่อนเขาไฟกันนาคอสตีบูยังจับ
พี่เพชรจับนาคอสหน่อยจับนาคอส
คือนกพอมาบินออกจากรังก็ไม่ต้องสนใจแล้วว่ารังเก่าจะเป็นยังไงใช่ไหมก็คือปีกกล้าขาแข็งอะ
ผมแค่โดนคนในแคมป์ทำก็พอแล้วอะไรว่าเล่ากันสนุกเล่าส่วนฟังสนุกสนุกถ้าไม่มีจะไปแล้วก็จะลง ไปด้วยกันนาคอส pogpog สิทธิ์ ปอดัน
นี่ยังไม่เห็นน้องสับของนะที่ผมสอนไว้อะ
โอ้
ภาพคู่ดูภาพสองคู่
สองคู่เลย
ใช่พี่สองคู่เลย
รวยเลยดิ
ไฮโซเลยดิ
เออรวยเลยดิ
รวยไลท์
กะดังแล้วก็ฉีกออกจาก Talon
เอ้ากูคิดตอนไหนวะเนี่ย
ใช่
ผมไม่เป้าหมายปีนี้คือปิดบ้านกับรถหมดจบชีวิต
ก็เลยแบบต้องไปอยู่ทีมอื่น
ไม่เอาอะไรละ
ต้องไปอยู่ทีมอื่น
ไม่อยู่ที่อื่น Talon อยู่ไหนผมจะไปไหนผมโตที่นี่
แล้วก็ไปที่อื่น
ก็คืออะไรก็ได้แหละคือตบให้ไม่ดีเลย
นี่ก็ผิดเหรอ รีเฟกเอวสูงไปไหนเนี่ย